สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มาดูบอนสีใบแดงปอนอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ใบใหม่น้องนะคะ บอนสีนาคราชนะคะทุกคน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ กัดใบแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบอนเลี้ยงนอกตู้นะคะทุกคน นี่นะคะ น้องก็สวยแข็งแรงนะคะทุกคน นะคะ ดินปลูกก็จะเป็นใบก้างปูหมักแบบนี้นะคะทุกคน หมักขี้วัวนะคะ แล้วก็ก่อนปลูกเราก็มาผสม มูลไส้เดือนเพิ่มเข้าไปนะคะทุกคน แล้วน้องก็จะออกมากัดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน การบำรุงน้องบอนสีนะคะ นี่เลยนะคะ สวยแบบนี้เลย อย่าลืมหามาเลี้ยงกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ